สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ ซิตี้ นะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในรอบ สอง อาทิตย์เลยนะครับ วันนี้นะครับ เรื่องราวของสโมสร แมนเชสเตอร์ ซิตี้ นะครับ มีเยอะนะครับ ผมก็ขออนุญาตทำข่าวให้นะครับ แต่ทุกวันเนี่ยจะทำในสรุปข่าวการย้ายทีมอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้มันมีเรื่องราวของดีลต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับแมนซิตี้เยอะหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะจัดให้กับแฟนแมนซิตี้ในช่วงเย็นเป็นข่าวแรกนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ซิตี้กันในช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของดีลก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรื่องราวของคายวอลเกอร์นะครับ วันนี้นะครับคายวอลเกอร์เนี่ยแน่นอนครับ เรื่องราวในหน้าหนึ่ง ในหนังสือพิมพ์ในอังกฤษเนี่ยมีการพูดถึงคายวอลเกอร์เยอะแยะมากมายนะครับ อันดับแรกนะครับ เรื่องราวของคายวอลเกอร์เนี่ย เขานะครับคายวอลเกอร์เนี่ยนะครับต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ถ้าเกิดใครติดตามในสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ย ผมจำได้เลยว่าวอลเกอร์เนี่ยบรรลุข้อตกลงทางวาจาทั้งหมดกับบาเยิร์นมิวนิกไปแล้ว แต่ที่แน่ๆนะครับที่บาเยิร์นมิวนิกเองอะนะครับเขาจะให้สัญญาถึงปี สองพันยี่สิบห้า มีบวกหนึ่งปีด้วย นี่คือเงื่อนไขของคายวอลเกอร์นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เรื่องราวของคายวอลเกอร์เนี่ยก็ยังไม่จบนะครับ ยังมีเรื่องราวอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งผมจะทยอยเล่าให้ฟังนะครับ ลองฟังกันเป็นตอนดูนะครับ พอคุยกับบาเยิร์นมิวนิกได้ เรื่องที่ยากก็คือการคุยกับแมนซิตี้ ซึ่งคายวอลเกอร์เนี่ยจะกลับมาคุยกับเป๊ปกาดิโอล่าในสัปดาห์หน้านี้ เพราะว่าแมนซิตี้จะรวมทีมกันละ ประเด็นสำคัญอีกอย่างนะครับคายวอลเกอร์เนี่ยได้รับไฟเขียวนะจากบาเยิร์นมิวนิกเบื้องต้นนะครับ แล้วก็แต่ว่ายังไม่ได้ไฟเขียวกับแมนซิตี้ ดังนั้นนะครับแมนซิตี้นะครับจะต้องนะครับคุยกับคายวอลเกอร์ให้ชัดเจนโดยเฉพาะเป๊ปกาดิโอล่า เป๊ปกาดิโอล่าเนี่ยนะครับจะอนุญาตให้คายวอลเกอร์ไปหรือไม่นะครับ ส่วนหนึ่งมันอยู่ที่ตัวผู้เล่นอยู่ที่คาย คายยอมรับนะครับว่าเขาอะต้องการที่จะออกไปหาความท้าทายใหม่ โดยการเล่นเป็นตัวจริงด้วยนะ วอลเกอร์นะครับแน่นอนเขาเป็นผู้เล่นสำคัญนะครับของซิตี้เล่นให้กับแมนซิตี้ไปทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสี่ นัดนะครับยิงไป หก ประตูทำไป สิบแปด แอสซิสต์ เขานะครับออกจากสเปอร์มานะครับแล้วก็อยู่กับแมนซิตี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับวันนี้เนี่ยหกปีละนับกันไป หก ปี การอยู่กับแมนซิตี้ หก ปีแน่นอนครับมันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องยุติการเล่นที่นี่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็จะมีผู้เล่นที่จะข้ามฟากจากบาเยิร์นมิวนิกมาที่แมนซิตี้เหมือนกันก็คือปาวาลนะครับเบนจามินปาวาลเนี่ยเดี๋ยวจะมีประเด็นของเขานะครับและที่สำคัญก็คือบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็โอเคกับการให้ปาวาลเนี่ยสลับมาอยู่กับที่ที่นี่แหละนะครับ ก็อันนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าในรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่า ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวอีกบทความหนึ่งลองลองฟังดูนะที่เกี่ยวกับไคลวอลเกอร์มันจะได้เคลียร์ให้หมดเลย ไอการบรรลุข้อตกลงเนี่ยนะครับกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันทำโดยทั้งสองฝ่ายก็คือวอลเกอร์กับตัวของบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะครับมันมันโอเคเลยแหละ แต่ที่ซิตี้นี่แหละนะครับดีมาซิโออาร์ไม่ใช่ดีมาซิโอที่ซิตี้เนี่ย เขาต้องการคนแทนนะครับเขาก็เลยมีการเจรจาล่วงหน้ากับเบนจามินปาวาลส่วนหนึ่งแต่มันอยู่ที่เป๊ปด้วยนะเป๊ปจะเอาไหม แล้วก็จะมีผู้เล่นบางคนนะครับที่ยังต้องกลับมาจากยืมตัวก็คือเจ้าคอนเซโลก็น่าจะเป็นคือจริงๆแล้วเจ้าคอนเซโลไม่อยากอยู่อยู่แล้วเขากำลังหาทางย้ายทีมอยู่นะครับนั่นก็หมายความว่าแบ็คขวาคนใหม่ที่จะต้องเซ็นจริงๆก็คือเบนจามินปาวาล นี่ครับรวบรวมรายละเอียดให้เคลียร์นะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็น เรื่องราวของริยัดมาเลสนะครับ ในช่วงเย็นวันนี้นะครับเรื่องราวของริยัดมาเลสเนี่ยชัดแล้วนะครับว่าได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับสโมสรอันอาลีนะครับและอันอาลีเองนะครับก็จะจ่ายเงินสามสิบล้านปอนด์ให้กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีนี้นะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่ามาเลสเป็นคนต่อไปนะครับที่จะไปซาอุดิโปรลีกนะครับและที่แน่ๆการจ่ายเงินนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าเขาจะได้สี่สิบสามล้านปอนด์ต่อปีพร้อมโบนัส เป็นอะไรที่มหาศาลมากนะครับดาวเตะวัยสามสิบสองปีรายนี้นะครับยืนยันเลยว่าเจ็ดปีที่อยู่กับแมนซิตี้ดูเหมือนมันจะยาวนานไปแล้วนะครับแล้วที่แน่ๆเขาต้องการความท้าทายใหม่ไปเล่นในลีกซาอุนะครับก็ไม่มีอะไรพลิกโผนะครับน่าตื่นเต้นมากกว่าผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะและอย่างหนึ่งนะครับริยัดมาเลสเองนะครับผิดหวังกับการไม่ได้เล่นเป็นตัวจริงทุกนัด เขามาจากแมอ่ามาจากเลสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันสิบแปด นะครับ ลงสนามให้กับแมนซิตี้ไปทั้งหมด สองร้อยสามสิบหก นัด ยิงไป เจ็ดสิบแปด ประตู ทำไป ห้าสิบเก้า แอสซิสต์นะครับ การไปอยู่กับสโมสรอานาลีเนี่ยก็จะไปเจอเอดูอาร์เมนดี้นะครับ แล้วก็จะไปเจอคูลิเบอรี่ แล้วก็ไปเจอกองเต้นะครับ ที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่ามันเป็นความท้าทายใหม่ เงินเดือนใหม่ที่ลงตัวมากนะครับ ก็ผมจะใช้คำว่ายินดีกับเขาก็ดีเหมือนกันนะครับ แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเบเนโดซิวากันนะครับ ก็อันดับแรกมันมีเงื่อนไขงี้ครับ บาร์เซโลนาต้องการเบเนโดซิวา แต่เขาเนี่ย ไม่มีเงินจ่าย ค่าตัวเบเนโด ปัญหามันคืออย่างนั้นแหละ ทีนี้รายงานจากฟุตบอลทรานเฟอร์เขาบอกว่าทำไมคุณไม่เอาแฟรงกี้ระยองมาแลกล่ะ แมนซิตี้ต้องการแฟรงกี้ระยองอยู่แล้วนี่ แต่เขาปฏิเสธในครั้งแรก จนกระทั่งเมื่อเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาบอกว่า เขาต้องลองการเจรจากับแฟรงกี้ก่อน นี่คือเงื่อนไขนะครับ แต่ว่าผมจะพูดในสรุปข่าวในตอนเช้าไปแล้วเนาะ คือแฟรงกี้ระยองเนี่ย ผมจะบอกว่า แฟรงกี้ก็เหลือสัญญานะครับ อีก สามสี่ ปีเหมือนกัน แล้วที่แน่ๆเขาธงปักที่ไม่ย้าย ดังนั้นนะครับ การแลกตัว การแลกตัวระหว่างแฟรงกี้เดยองกับเบเนโดซิวานะครับ มันเป็นเรื่องที่ ยุ่งยากมาก ไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เบเนโดซิวาเป็นผู้เล่นสำคัญของเป๊ปกาดิโอล่านะครับ ฤดูกาลที่แล้วลงสนามไป ห้าสิบห้า นัด ยิงไป เจ็ด ประตู แปด แอสซิสต์นะครับ ถือว่าเป็นผู้เล่นหลักมากๆเลย ทีนี้ ในรายละเอียดต่างๆนะครับ แมนซิตี้เนี่ยเขาก็ประเมินนะ ถ้าเกิดคุณจะซื้อเบเนโดจริงๆอ่ะ คุณก็ต้องใช้เงินประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์สิ แต่ในขณะเดียวกัน ไอ้ดีลของแฟรงกี้เดยองเนี่ยเขาประเมินว่าแฟรงกี้ แปดสิบ ล้านปอนด์นะ ถ้าแลกได้เลยอ่ะก็แลก ซึ่งเป๊ปกาดิโอล่าก็ต้องทำงานกับแฟรงกี้ได้ คือเขาต้องการทำงานอยู่แล้วนะครับ ปัญหาติดที่แฟรงกี้ไม่ยอมย้าย ดังนั้นนะครับดีลของอาเบเนโดซิบาเนี่ยยาก ผมบอกเลยว่าถ้าจะแลกกับแฟรงกี้ สู้การซื้อแบบเด็ดขาดง่ายกว่า ผมมาตามมุนโดเดปอร์ติโวให้อีกฉบับหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าการย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเงินของบาร์ซ่า เบเนโดเนี่ยนะครับ อยากไปอยู่แล้ว ค่าเหนื่อย หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ อยู่กับอ่าอยู่กับอ่าแมนซิตี้อ่ะ แต่ถ้าไปนู่นจริงๆนะครับ น่าสนใจนะ ว่าเขาจะต้องโดนลดค่าเหนื่อยแน่ แต่การอยู่ที่สเปนน่ะมันมันสะดวกกับตัวของครอบครัวเขา นะครับ สะดวกกับครอบครัวเขา นั่นก็หมายความว่าอาเบโดซิวานะครับ ก็น่าจะมีโอกาสไปอยู่กับ บาร์เซโลนาไหมขึ้นอยู่กับสถานะทางการเงินของบาร์ซ่าด้วยวันนี้ยังเป็นผู้เล่นของแมนซิตี้อยู่ เราโฟกัสที่ตรงนี้นะครับยังเป็นผู้เล่นของแมนซิตี้อยู่แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจ้าคอนเซโลนะครับเรื่องราวของเจ้าคอนเซโลนี่ไม่มีอะไรซับซ้อน เขาบอกว่าชาบี้เฮอร์นันเดสเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของเจ้าคอนเซโลเลย รายงานจากอาร์ส เขาบอกว่าเจ้าคอนเซโลเนี่ยบาร์เซโลนาต้องการให้ไปฟรี ผมก็เคยพูดไปแล้วว่าไม่มีของฟรีในโลกหรอก แต่ถ้าไปฟรีจ่ายค่าแรงเต็มนะ ค่าแรงของเขา หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ค่าแรงเจ้าคอนเซโลที่รับกับแมนซิตี้ตอนนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ แล้วแมนซิตี้กับบาร์เซโลนาเนี่ย กำลังเจรจาการย้ายของเจ้าคอนเซโลจริงๆ เพราะ จอร์ลาปอต้านะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแมนซิตี้ แต่ชาบี้กับเป๊ปนี่แหละที่จะต้องคุยกันให้ดีๆนะเพราะว่า เขาต้องมีเงินมาเกี่ยวข้องแน่นอนการย้ายทีมมีไม่มีฟรี เจ้าคอนเซโลไม่มีฟรี ดังนั้นนะครับ อาจจะเป็นโอกาส ไม่ใช่โอกาสแบบนี้หรอกโอกาสที่บาร์เซโลนาจะยุติดีลเจ้าคอนเซโล เพราะอะไรเพราะไม่มีเงินจ่าย และและที่แน่ๆนะครับเจ้าคอนเซโลนะจะต้องหาเงื่อนไขที่ดีในการย้ายทีมที่ไม่แพงมาก บาร์ซ่าเนี่ยนะครับจะต้องคือถ้าเกิดไม่ติดกฎทางการเงินนะ เขาเซ็นสัญญาได้ง่ายเลยแหละนะครับก็รอดูกันนะครับการเจรจากับบาร์ซ่าในหนทางดึงเจ้าคอนเซโลผมบอกเลยไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายแล้วก็เราต้องมารอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปกันเลยนะครับเป็น เรื่องราวของ ยูเลียน อัลวาเรส ยูเลียน อัลวาเรสเนี่ยตอนนี้นะครับมันมีเงื่อนไขการฉีกสัญญาด้วยนะประมาณแปดสิบล้านปอนด์นะผมจำไม่ผิดนะแปดสิบล้านยูโรหรือแปดสิบล้านปอนด์ตรงตัวเลขนั่นแหละ แต่ทีนี้แมนซิตี้เนี่ยนะครับไม่ปล่อยให้ใครอยู่แล้วอันนี้ธงปักว่าไม่ปล่อยให้ใคร และไอ้คำว่าไม่ปล่อยให้ใครเนี่ยก็จะต่อสัญญาฉบับใหม่ เพื่อเลี่ยงค่าฉีกสัญญานะครับ การขายแต่ละครั้งนะซิตี้จะใส่สัญญาซื้อกับ แทบทุกดีลนะครับแล้วที่สำคัญก็คือยูเลียน อัลวาเรสเป็นแผนของเป๊ปแห่งอนาคต จะไม่มีทางที่จะปล่อยกายให้ให้เขาไปยืมตัวง่ายๆ แต่อย่างไรก็ตามนะครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยสนใจยูเลียน อัลวาเรสมากๆถ้าเกิดพลาดดีลของแฮร์รี่เคนคือเขารู้ว่าจะฉีกสัญญา ยูเลียน อัลวาเรสเท่าไหร่เออแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาเดิมพันละคือเอาตรงอะ เขามุ่งไปที่ตัวของเคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยูเลียน อัลวาเรสเป็นทางเลือกเฉยๆ แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโรมิโอลาเวียนะครับก็ดีลนี้เป็นดีลที่แมนซิตี้เนี่ยสามารถซื้อกลับได้นะครับสี่สิบล้านปอนด์เนี่ยนะครับคือผมจะบอกว่าลิเวอร์พูลผมนะครับกับอาร์เซนอลเนี่ย ต้องการเซ็นสัญญากับลาเวียนะครับเพราะว่าตอนนี้ฟาบินโญย้ายไง ลาเวียเลยกลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ในรายงานจาก The Atlantic นะ เจมส์เพียสกล่าวว่า ตอนนี้นะครับตัวของลาเวียเป็นเต็งหนึ่งที่จะมาแทนที่ฟาบินโญที่ลิเวอร์พูลแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยแมนซิตี้นะครับก็จับตาดูสถานการณ์นี้อยู่เพื่อขอใช้สัญญาซื้อขาดเหมือนเขาจะดักคอลิเวอร์พูลอ่ะดึงลาเวียก่อนเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ยังไม่มียังไม่ยังไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะ ตามลำดับตาม step เดี๋ยวรอฟาบินโญย้ายเสร็จนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเบนจามินปาวาลนะครับเป็นที่มาที่ไปของหน้าปกในวันนี้นะครับล่าสุดนะครับเบนจามินปาวาลนะครับก็เป็นคนสำคัญของแมนซิตี้ละและกำลังมีการเจรจาในในขั้นสูงคือจะให้คายวอลเกอร์ไปนู่นแหละนะครับสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบห้าบวกหนึ่งปีอ่ะ ส่วนปาวาลเนี่ยก็จะมาอยู่กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีนี้ในสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าแน่นอนครับการแข่งขันดีลนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะเข้าแข่งเบนจามินปาวาลด้วยดังนั้นนะครับการย้ายทีมต้องมีค่าตัวแน่นอนนะครับก็เชื่อกันว่าดีลของปาวาลเนี่ยประมาณสามสิบล้านปอนด์เนี่ยก็น่าสนใจนะครับมันเป็นการแข่งขันของศึกเมืองแมนเชสเตอร์ นะครับแล้วก็ยังไม่จบนะ ในสื่อเขาบอกว่า จริงๆแล้วดีลของปาวาลเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยเชลซีเนี่ยเคยสนใจมาก่อน แต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้นะ ความเข้มข้นในการเซ็นปาวาลเนี่ยไปอยู่ที่ แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ว ลิเวอร์พูลยังตามหลังแมนซิตี้เยอะนะครับดังนั้นนะครับเขาก็ต้องเซ็นสัญญากับผู้เล่นระดับท็อปต่อไปนะครับก็คือเขาก็จะห่างลิเวอร์พูลห่างทีมอื่นๆไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะ โดยเบื้องต้นนะครับ ตัวของผู้เล่นเนี่ยต้องการไปอยู่กับแมนเชสเตอร์อ่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับสรุปแล้วนะครับเบนจามินปาวาลเนี่ยต้องการเลือกแมนซิตี้นะต้องการเลือกแมนซิตี้แต่ว่ารอให้คายวอลเกอร์ตกลงกับเป๊ปในสัปดาห์หน้าก่อนดีลนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับปาวาลต้องการเลือกแมนซิตี้อยู่แล้วแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็คกิลิสกันนะครับหลังจากที่เขานะครับไปฉลองนะครับที่ที่ไอบิซ่านะครับอ่านว่าอิบิซ่าใช่ไหมมันเป็นการฉลองในช่วงของการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับคว้าสามแชมป์ในช่วงเวลาสองเดือนที่ผ่านมานะครับเขาก็ไปที่อีบิซ่า แน่นอนครับแจ็คกรีลิชเองนะครับก็ได้อยู่ที่ในงานสังสรรค์ปาร์ตี้นะครับแล้วก็มีมีมีแฟนเข้าไปด้วยนะครับเป็นคู่รักเขานะครับถ่ายรูปลง ไอ จี อ่ะ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีแหวนนะครับแหวนแหวนทองคำอ่ะที่ใส่อยู่ในนิ้วนิ้วที่แต่งงานนะครับก็มันมีพิธีงานแต่งงานจริงๆแต่งงานแบบไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ที่แน่นะครับตัวของเขาเองอ่ะให้สัมภาษณ์ว่า เขาแค่ จัดการความสุขก่อนที่จะต้องกลับไปซ้อมหนักที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่แหวนเนี่ยก็ก็ก็ตอบตรงๆอ่ะว่าเขาแต่งเหมือนกับมั่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ โฟกัสที่ตัวเองเนาะตัวของแจ็คกรีลิชนะครับก็ต้องยินดีด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเบนจามินเบนดี้กันนะครับขึ้นศาลสองปีครึ่งศาลตัดสินมาไม่ผิด แล้วใครรับผิดชอบ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องการตอนนี้นะเขาต้องการเคลียร์อยู่ละเพราะอะไรอ่ะเพราะ คือเขาส่งเบนจามินเมนดี้ออกไปแล้ว คือหมดวันที่สามสิบมิถุนายนไปแล้วสัญญาของเบนจามินเมนดี้นะแต่ช่วงเวลานั้นเองที่เขาขึ้นศาลไม่ได้เล่นฟุตบอลอ่ะคำถามก็คือใครรับผิดชอบเพราะว่าเขาไม่ได้ผิดอ่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับมันต้องแยกกันให้ออกนะก็ในช่วงที่แมนซิตี้แข่งคุณไม่ได้ลงอ่ะคุณไปคุณไปติดคุกอ่ะ มันก็ถูกไงที่ต้องยกเลิกสัญญาแต่ในทางกลับกันนะครับฝีเท้าเขาเป็นนักเตะฝีเท้าดีแต่ว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยครับก็ต้อง แล้วแต่นะครับว่าจะยังไงต่อแต่เมนดี้นะครับเป็นฟรีเอเย่นอยู่นะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ หมดหรือยังเนี่ยโอ้โหวันนี้เรื่องราวของแมนซิตี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับก็ตอนนี้นะครับฤดูกาลใหม่เนี่ยก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับอีกประมาณสามสัปดาห์ได้นะทีนี้นะครับมันมีเกมรายงานจาก บี บี ซี Sport เขารายงานเรื่องราวของการชิงแชมป์สโมสรโลก คือพรีเมียร์ลีกนะครับในเกมที่ต้องเลื่อนเนี่ยนะครับมันมีเกมที่ต้องเลื่อนอยู่เหมือนกันเพราะอย่างแมนซิตี้เองเนี่ยนะครับมีเกมแข่งขันแชมป์สโมสรโลก ชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับในช่วงของวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามธันวาคมนะครับก็ต้องไปจัดตารางแข่งใหม่นะครับก็ต้องจัดตารางแข่งใหม่แต่ว่ารูปแบบการจัดใหม่จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยให้คนจัดเป็นคนทำนะครับก็ผมนะแค่นำเสนอว่ามันมีเกมกับเบรนท์ฟอร์ดวันที่ยี่สิบสามนะครับซึ่งมันแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกของฟีฟ่าเขาก็ต้องเลื่อนนะครับเดี๋ยวเขาจัดตารางใหม่เองนะครับแจ้งให้กับแฟนแมนซิตี้ทราบประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็สองสัปดาห์เลยแหละนะครับที่จะทำข่าวให้แมนซิตี้ทีแต่ว่าผมได้อัปเดตนะครับ คือข่าวเนี่ยมันได้เปลี่ยนแปลงมากมายคือมันมีแค่ไม่กี่ข่าวต่อวันเนี่ยมันทำข่าวยากแต่ผมก็จะใช้วิธีการอัปเดตนะครับในรายสโมสรให้ทุกท่านได้ทราบนะครับแต่ละท่านก็จะทราบสโมสรที่ท่านชอบเนาะ สุดท้ายนะครับไคลวอลเกอร์นะครับจะคุยกับเป๊ปกาดิโอล่าเพราะตกลงกับบาเยิร์นมิวนิกจบแล้วนะครับส่วนคนที่ออกไปจริงๆก็คือเบเนโดซิวาเอาขอนะครับดิยัตมาเลสดิยัตมาเลสไปละนะครับก็เดี๋ยวรอการรับค่าตัวแล้วกันนะครับส่วนดีลของอ่าเบเนโดซิวานะครับเขาบอกว่าจะใช้แฟรงกี้แลกเบเนโดอ่ะยากยากมากใช้คำว่ายากมากจนเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำมันยุ่งยากส่วนเจ้าคาเซโลนะครับอยากไปบาซ่าต้องเจรจากันใหม่เพราะบาซ่าเองก็มีปัญหาเรื่องเงินนะครับส่วนยูเลียนอัลวาเรสครับอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งของบาเยิร์นมิวนิกเขานะครับแต่ก็แมนซิตี้เป๊ปบอกแล้วไม่ปล่อยหรอกส่วนเบนจามินปาวาวนะครับได้เริ่มการเจรจากับบาเยิร์นมิวนิกแล้วนะครับเขาเขาปล่อยอยู่แล้ว แต่จะมาแทนคายวอลเกอร์ในสัปดาห์หน้านะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนวันหยุดของแจ็คกิลิสนะครับที่อิบาซ่าเนี่ยนะครับแน่นอนครับน่าจดจำเพราะเป๊ปอ่าเพราะตัวของอ่าแจ็คกิลิสก็แต่งงานที่นี่แหละนะครับแต่เป็นงานเล็กๆนะครับเขาก็เหมือนกับใส่แหวนมั่นไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะส่วนเบนจามินเมนดี้นะครับไม่มีความผิดนะครับแต่จะตามหาค่าเสียหายจากใครเนี่ยก็ตอบยากไงไม่ได้เล่นฟุตบอลแถมยังไม่ต่อสัญญาแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้ผิดเนี่ยปัญหานะครับแล้วก็เรื่องราวสุดท้ายนะครับเกมวันที่อ่าเท่าไหร่นะ ยี่สิบสามธันวาคมเป็นเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดมันตรงกับชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับก็ต้องเลื่อนให้แมนซิตี้เขานะครับเรื่องราวทั้งหมดของแมนซิตี้นะครับหมดแล้วนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งหมดในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ